การนำเข้าสู่ Ltaxonline จากโปรแกรม Ltax3000 ให้ทำดังนี้ 1. เปิดโปรแกรม Ltaxonline นะครับ เปิดโปรแกรม Ltaxonline ขั้นที่ 2 เรียกโปรแกรมนำเข้าสู่ระบบ นะโปรแกรมส่วนนี้เป็นโปรแกรมนำเข้าระบบ โดยกระบวนการ 1. ให้เราดึงข้อมูลจาก Ltax3000 นะคลิก เพื่อตรวจสอบ Ltax3000 ก่อนว่ามีความผิด หรือมีความไม่ตรงกับ Ltaxonline ในส่วนใดบ้าง ขั้นตอนที่ 1 ให้เราทำการถอดรหัส ฐานข้อมูลนะครับ โดยการคลิกที่ถอดรหัสฐานข้อมูล หลังจากคลิกถอดรหัสเสร็จแล้ว รอสักครู่ ให้คลิกที่ปุ่มดึงข้อมูลจาก Ltax3000 นะครับ หลังจากคลิกแล้วรอสักครู่ ก็จะมีเมสเสจว่าดึงเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มดูข้อมูล ก็จะมีรายการจากตัวอย่างนี้ผมตัดข้อมูลให้เหลือ Owner 28 ราย มีที่ดิน 49 ราย มีบ้าน 15 ราย 15 หลังนะครับ ประการที่ 1 ต้องตรวจสอบว่า Owner ของเรานั้น 28 รายนี้ มีเลขประจำตัวประชาชนผิดพลาดหรือเปล่า หากมีเลขประชาชนที่ผิด ระบบ Ltax3000 จะไม่ยอมให้นำเข้าและจะดีดออกข้อมูล Owner นั้นๆนะการตรวจสอบให้คลิกที่ตรวจสอบสำหรับ Ltaxonline ขั้นที่ 1 ให้ตรวจสอบว่าเลขประจำตัวประชาชนนั้น มีไม่ถึง 13 ตัวหรือไม่ คลิกที่เลขประจำตัว นะครับ จะพบว่าเลขประจำตัวประชาชน 1 2 3 4 7 8 รายนี้ เป็นขีดซึ่งผิด นะครับเลขประจำตัวประชาชนเหล่านี้ผิด นะครับ เลขประจำตัวที่สามารถนำเข้าได้ต้องเป็นเลขประชาชนที่ถูกต้อง หรือเป็นค่าว่าง นะครับ เราสามารถทำเลขที่ผิดให้ว่าง ได้ โดยการคลิกปุ่มนี้ จะทำให้เลขประจำตัวประชาชนที่ผิด เป็นว่างทั้งหมด คลิกเลยนะครับ ขั้นที่ 2 ตรวจสอบเลขประจำตัวประชาชน ที่ซ้ำ เพราะการซ้ำ ระบบจะไม่ยอมให้นำเข้า นะครับ เลขประจำตัวประชาชนที่เขียนว่า PSNID ซ้ำเพราะการขีดนะครับซ้ำเพราะการขีด ขั้นที่ 3 มีการตรวจสอบเลขบัตรประชาชนว่าถูกต้องหรือเปล่าที่มีในระบบ นะครับ ถ้าเครื่องหมายเช็คว่าถูก แปลว่า ไม่ผิด แต่ถ้ามีกากบาทแสดงว่ารายการนั้นผิด จะต้องแก้ไขก่อน หรือทำให้ว่าง จึงจะสามารถนำเข้าได้ นะครับ ข้อมูล Owner เราสามารถส่งออก โดยการคลิกเพื่อส่งออกไป Excel นะครับ และไปแก้ไขได้ นะครับ เมื่อส่ง Excel มาแล้ว ถ้าคนไหนมีกากบาท เช่นคนนี้ผมเปลี่ยนเป็นกากบาทนะครับ เช่นผิดแบบนี้ นะแสดงว่าเลขประจำตัวประชาชนของคนนี้ผิด นะครับ ต้องแก้ไขใหม่เป็นว่าง หรือเป็นเลขประจำตัวประชาชนที่ถูกต้อง นะครับ หลังจากตรวจสอบจนแน่ใจแล้วก็จะเริ่มนำเข้าสู่ระบบ ครับ ให้ใส่ User และ Password ที่ได้จากกรมในตรงช่องนี้นะครับ ช่องบน ด้าน ขวามือคือช่องไว้สำหรับดูเท่านั้น ไม่ให้กรอกนะครับ เพราะฉะนั้นการกรอกต้องกรอกฝั่งนี้ นะผมจะลองกรอกนะครับ เมื่อกรอกถูกต้องแล้วให้คลิกที่ล็อกอิน แล้วดู นับจะเห็นว่าหากเรากรอกถูกต้อง ก็จะมีรหัสอบต.นั้นๆขึ้นมานะครับแล้วเข้าสู่หน้านี้ แสดงว่ามีการเชื่อมต่อถูกต้องแล้ว นะครับ ปุ่มต่างๆเหล่านี้จะปรากฏขึ้นมา ทรัพย์สินที่ดินสิ่งปลูกสร้างและป้าย ทรัพย์สินแปลว่าเจ้าของทรัพย์สิน ลองคลิกดูนะครับ เมื่อคลิก ก็จะบอกจำนวนทรัพย์สิน 28 เจ้าของ owner นะครับ 28 ราย คลิกที่ดิน มีที่ดินอยู่ 49 แปลง คลิกสิ่งปลูกสร้าง มีสิ่งปลูกสร้างอยู่ 15 หลัง คลิกป้าย ถ้ามีก็จะขึ้นในที่นี้ไม่มี นะครับ เราจะลองนำเข้าทรัพย์สิน ทรัพย์สินคือ owner นะครับ 28 ราย โดยการ คลิกที่ปุ่ม Start ก็จะเป็นการเริ่มนำเข้า นะครับ เลข0ข้างหน้าคือจำนวนที่นำเข้าไปแล้ว นะครับ เลข 28 คือจำนวนที่ มีทั้งหมด ครับ ลองกด Start ที่ทรัพย์สินนะครับ ระบบก็จะเริ่มนำเข้าไปทีละราย เริ่มนำเข้าแล้วนะครับ 2 แล้วนะครับ 3 แล้วนะครับ นะครับ ก็จะนำเข้าไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด นะครับ ตอนนี้จะเริ่มนำเข้าเจ้าของทรัพย์สินไปทีละราย ในที่นี้เจ้าของทรัพย์สินจะต้องถูกต้องเท่านั้น คำว่าถูกต้องคือเลขประจำตัวประชาชนถูกต้อง นำเข้า 14 แล้วนะครับ จาก 28 ราย